โอ้ครับผมเรียกหลวงมากัน เอาเรียกขึ้นอ๋อโอ้ยผ่านแล
สังอย่าไป้ใส่อะ
ว
จะไปใส่นะ
เอาขึ้นเลย
เอาไหมบ่
เดี๋ยวเฮ็ดจังซี่เอาขึ้นมาเนี่ยให้อ้ายจับก่อน
ซิกไปซิกมาไหมซิกขึ้นซิกลง
โอ้ครับลงไปบางยาว่าสิไปถ่ายคลิปดีๆครับ
อ้ายจับก่อนบ่ต้องห่วง เบิ่ง ลากขึ้นมาฟัง
เรียกลมครับ ผมไม่ได้กดคลิปไว้ให้เบิ้ง
เอามันขึ้นหลมง่ายแต่ว่า
ซ้ายขวาซ้ายขวาเด้อ
บัดนี้เอาเรียกขึ้น
ไอ้เหี้ย
เปียกเบิดครับเปียกเบิดผมก็เปียกครับ โอ้
อยากต้องกันว่าถึงแล้วเนี่ย
เปียก แต่งชุดบักรอมือนี่ โอเคไหมนี่
ไม่น้อย
ไปขึ้นนะช้าน้ำมานี่
โอ้ย นั่งไหนบ่วะนี่ โอ้ย
ตาน้ำตาน้ำ
เอาหน้าบอกก่อนได้บ่
เจ้าเรียกมันหัวแห้งอยู่
เฮ้ยมันบรรทุกได้เท่าไหร่นี่
บ่มันถึงฟังไว้มัน
มันขึ้นได้สองคนเท่านี้นี่
บ่นั่ง บ่น้ำเขามันละบึบรถแม่ก็ใหม่ แทบสิบ่มี
เดี๋ยวตัวให้ปลาภาพขึ้นมาทางนี้ มันได้สาม โอ้ไอ้แป๊บกับ
อัดหลายบ่ได้เห็นป่ะ
เขาสิพายเรือไอ้แป๊บวันเนี้ย
แล้วตัวกับห่ออยู่
ให้ปลาขึ้นมาทางนี้
ริมกันเลย
อัดหลายบ่ได้
แม่น
แต่ว่าอัดซีบ่ได้
บ่ได้
ไอ้ถ้าขึ้นสองคนหนึ่งตำหนิแล้ว
เจ็ดจี
น้ำเขาเลยปีนบับบ่นึง โอ้เอาครับตัวนี้เอาน้ำออกอยู่ โอ้บางยาผม เมื่อท่านการอาชีพครับ ลงไปว่าสิอัด
ว่ากันอัดคลิปมาเลยเมื่อกี้นี่
ว่าสิกด บอกว่าสิกดโทรศัพท์ ไอ้นั่นบึ้มบ่นึง
ได้เยอะเลยควายหลม
โอ้
ปูถีบลงน้ำบ่เงี้ยว่าอยากเล่นน้ำสั่นถีบลงเลยเรียบร้อยเลย
โอเคครับโอเค โอเคครับ
น่ะ
เอาไหมเอาไหม
ไอ้เชี่ย
เอาเนี่ยมาดิ
ให้บักสังเห็นก่อน
ฮะ
เดี๋ยวฝากยันเรียกไปให้ฟ้าผักกัน
บอกมันนั่งจะคน
ดึงเขา
เอาบัดนี้ผมสิอัปเดต
มาปะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มาขึ้นกลางหามเพียงนะ
โอ้ยเขาก็นั่งดีๆดิบางอย่างน่ะ
เว้ย กระสอบให้บักสัง บักสังถือ
สังกำบ่ได้สัง
ผมจะคุ้มผมจะคุ้ม
นี่โอเคป่ะนี่
เอาโอเค
เออเอา
เอา
ตึ๊บนั่งยังครับบานี่
ตรงเรือเลยทีนี้
ถ้ามันลงก็ขึ้น
มึงดูเอาปลาได้ตั้งสามตัว
บึ๊บโอ้ขึ้นไปเร็วเดี๋ยววะ
ใหญ่ตัวเดียว
สังขารขึ้นไปเร็วเถอะ
ตรงเรือ
โอ้ พลิกบับนี่ เรียบร้อยแล้ว โทรศัพท์กันอะไรป่ะนี่
ได้เอา
โทรศัพท์ผู้ใด
ตาปลา
เข้าไปมุมใดก่อน
พูดบี้ไปหาต่อพุ่นหาลักพุ่น
เอาดิเด้อ
มุมพุ่นบ่
เอามุกพุ่นเลย
เอาค่อยไปตัดถิ่มเอาอันนี้มันบ่ดี
เอาเปิดนี่มีปัญหาเลย
น้ำมันหัวเข้าใจปะ
บ่ได้หัวมันเขานี้
โอ้ยมันหัวไทยเลือดเพีย
ไม่ใช่ถ้ามันเสียดโอ้หัวจน ต้องไปเสื่อมมัน
ขี่ที่แล้วยาไป
เขายังใหญ่เลยเอาซิลิโคนได้ปะ
บ่อยู่ปะ หลอก
นี่ยังกัน
มีขี่ซี่ครับ พ่วมละลายน้ำมันเป็น
ไม่เห็นปะ
เนี่ย ที่ทุกคนยาไปอยู่
ฟังเขาเสียน้ำยาไปด้วย
ถุงพลาสติกได้ปะ
แค่เราปะ
ถุงพลาสติกหยุดจด
ฟ่วมมันน่ะผสมน้ำมันเบนซินยา
อ๋อ โฟมขาวห่อโฟมที่ใส่น้ำ
งาน ล่างฟ่วมหน่อย
อ๋อ ได้อยู่ปะ
ได้อยู่ดีกัน เดี๋ยวต้องคัดพื้นเรือหน่อยดีๆ
เนี่ยยกบ่ทันได้
เห็ดขี่ไข่น้ำมันบ่จับ
ให้มันจับ
ที่แม่กระทานตายไงกูบาด
ต้องเลือกขึ้นไปตางแหงแล้วมัน
ฟังได้พ่อแม่น่ะ
เดี๋ยวไปเนาะทางนั้นเนาะ
เดี๋ยวมันบ่ได้สร้างง่ายได้บัว
ผมมาลื้อบัวขึ้นก่อนไปยังครับ
โอ้ตาย
เฮ้ย
พูดยังสูงเลย
ขึ้นแล้วมันจะที่ไหนให้เมื่อวานจังสิบ่
แม่น
มาฮอดเกี่ยวซุบเรื่องขึ้นอีกบ่นี่
บ่แม่นบ่ปงเร็วกว่านั้นดอก
มุม ทางบนกับหมองนั่งส้มอยู่หมองนี้ก็ลงมา บนเรือ
โอ้ผู้น่ะไอ้
ไม่เกี่ยวขาด
ใช่ล่ะ
ใช้เกลือขาด
นั่นน่ะ
เบาซี่อยากให้ว่านตรงซื้อเนี่ย ซื้อบัว
เอาละครับมาที่นี่
ประมาณนั้นไก่บัว
ไปแล้ว FC เฮา FC รักษาของกับบ่ไหวครับ ปลา10 กว่าตัวครับปล่อยหมด
กูละนายหลาย
เลี้ยหลมนึงนี่แหละว่าทีมหมดของ <laughs> น้ำตื้นๆครับผมเอาตัวรอดเป็นยอดดีอยู่สันว่า
<laughs> ทุ่งปลาก็บ่เอา
ทุ่งปลาก็บ่เอา
โอ้ยกูนายหลาย
อยู่ใกล้ๆฟังยังกันจ้ะ มันอ่านว่าระดับไอ้เขื่อนห้วยหลวงบ่คำว่า เด็กห้วยหลวงเขื่อนห้วยหลวงครับ
ขอกินเกี้ยงนี่นี่ป้า
โอ้ระดับเขื่อนห้วยหลวงย่านน้ำซำนี้ครับผมบ่เข้าใจกัน
โอ้พูดว่าอะไรพูด
ดูบ้างไหน
สุดยอดครับเอาแล้ว
เนี่ยครับ
เชื่อไหมนี่
เนี่ยครับ เดี๋ยวให้
เอาตัวใหญ่จัก ตัวดู จะได้แล้วแรงมาเนี่ยนี่แล้วเที่ยงแล้วมาเนี่ย
แล้ว
มุมไหนมุมไหน
กูซื้อมองไม่ซักมันด้วย
เออเลยใกล้ๆของไม่ซักกัน
ได้ไหม
ซื้อฮักสอง
ตามไปตามไป
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้เจ้าวันก่อน
คิดหัวเขาได้
นี่ตามไป ตามไปเลยตามไปเลย
ปลาไทยไปก่อนนี่ปลาเขาเจ้าดีตื่น
ถ่ายอยู่ นี่บัวตามไปตามไป
เดี๋ยวสโลว์ให้
สโล
บ่ตื่นบ่ตื่น
ด้านเขาไทยเรื่อย
นี่เขาต้องเห็น
ไปเนี่ยมาไปนี่ทุกไทยน่ะ
ไปเลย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 
เป๊กได้ไหมเนี่ย
เอฟเฟกต์มาแล้วจัดเลยจัดเลย
โอ้ก็ฟูหนามบ่
เอ้ยนี่
นั่นละอยู่นั่นละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่
เออ
ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ปะ
เดี๋ยวปลาใจเย็นใจเย็นอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ต้องไปเงินแบบว่า
ใจเย็นวะ
ไม่คือวางเสร็จ
เดี๋ยวไอ้เหยียบแหทั้ง
ไหน
แบตหมด
ก็ต้องอุตส่าห์หลอกอยู่
ใส่
พันไว้พันไว้
ว่าไม่มันเต็ม เออ นี่ไงกูนี่อยู่บ่
มีบ่แม่นตัวนี้
อันนี้ลูกกันบ่
มีปานออกไปแล้วตัวใหญ่ๆน่ะ
อู้ นี่ออกอีกว่า
โอ้ข้างในเนาะ
ใส่
พวกข่อยซุ่มตัวใหญ่อยู่ดิ
ฮะมึงรับแล้วก็เดี๋ยวนี้รับ
โอ้ย
เอาสังขึ้นมาแม่ท้อง
คนเก็บปลา
มึงไปเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะส่วนกูลงน้ำยังกี่
คนเก็บปลา
เก็บปลาแม่
บักห่าเอ้ยเอามัดไว้ทั้งหันละ มาหาซอยไอ้ดูนี่ โอ้ยส่วนตัวใหญ่เนี่ย
มันเยอะ
เซ่ๆครับ
ว้าว
มีแต่บอกครับบนลงครับ
เอาไปนะกูไปท้ายบักดังแล้วก่อนดิ
บักอันนี้
กูมีหาเจ้า
เอาอยู่ว่าไป มึงเกี่ยวไอ้สาวไอ้กูก็
เอามา
พี่ตาย
ได้ไปนี่
ดิ
อยู่ไส มันมีอีกตัวหนึงเยอะๆอย่าฝ่าหือเด้ออย่าฝ่าหือ
นี่ ตีเขาดิ
ใส่
ตีเขาดิ
มาเมีย
ตีมันยังหมดลงว่ะ
ปลานิ่เลื่อนละนี่ตัวน้อย
ใส่ละแป๊บ เอาหางเบิ่งดู
โอ้ตัวน้อยๆป่ะ
โอ้ย ปลานิ่หน่อย
บาบี้บ้างนี่
เดี๋ยว
ที่ดึงขึ้นมาเลยปะ
ปลานิ่หน่อย
มันหน่อยทำไมวะ
มาจับตัวนี้ไป
ไม่ดึงขึ้นมา
มันหน่อย
สำคอยสี่ละ
มัน
ดึงมึงขึ้นมา
ว้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าฝ่า ข่อยพันตัวนี้ไปก่อน
โอ้พันเลยบ่
ยังว่ามันหาป่ามันพ่อที่แรกนะปอบแล้วมันจะ
อย่าเฝ้าดึง
ฮะ
อย่าเฝ้าดึงมันทีนี้จากตีนข่อย
งดเอาไปไอ้
อหย่าง อหย่างวะ
อ๋อเฮ้ยตีนยังไงมาเลย
พอกี่แหพอแล้วผมพอแล้ว
อ๋อพ่อแม่
บ่แม่นตัวดิ
ตีนให้แล้วกู
ตัวบ่ลงอีบ่
เฮ้ยมันมาเมียน
ตัวบ่มาซอยไอดีบ่
อะไรจ้ะ
ลองกันได้ไอ้ที่
คืออะไร
ไม่ต้องเหยียบเรียได้บ่ คุณยังไงคุณได้บ่
คือไม่สิวะเนี่ย
เออ
เอาอย่าเฝ้ายังบ่
แห้งกว่าได้พอเดีย
มันอยู่น้ำผมนี่ อยู่ตีนไออย่าไปยิน
โอ้ยพี่ตีนเหี้ยพี่นะ เอาดึงยัง
ปล่อยพี่ว่าไง ดู
สัง เอาดู
มุด
จับออก
กี่นายบ่
เดี๋ยวชอบหาตีนเหี้ยวะ
ปลานิ่หน่อยดอก
การใจ
ได้บ่
โอ้ยมันมีเสียนเหี้ยที่ เหลือนะ
เดี๋ยวปากเขาอยู่
เฮ้ยล่อ
ได้บ่
เจ๊
มันมีอีกตัวหนึงอยู่เด้
แค่นี้ล่ะมันแห
อย่าฟังเหอะอย่าฟังเหอะ
ได้ลงน้ำเนาะ
เอา
สังออก
สั่งมึงหางดูสั่ง
ออกฟ้องน้อง
ไม่งงว่ะ
งู
มึงอย่าไปกับสีแขนนะ หัวคนไหนสีแขน
กัดแหว
เออโอ้สามหู
มันต่ำอยู่ มันต่ำเลี้ยงลงมาทางล่างพี่ดิ
แต่ว่า ยองแหลงติดพื้นเลย นี่ไปใส่มาคนสี่คนป่ะนี่
โอ้ยแต่ว่าคนหนีบ่จมน้ำแล้วเนี่ย
โอ้แขนลอยเนาะ
คนก็ลอยกันเนาะ
กินว่าคือเคี้ยงเอวเนาะ
กูมุดน้ำบ่จมแล้วนี่ โอ้ยเจ็บหน้ากูเลย
เก็บซี่
FC ครับผมเป็น FC ครับ
ผม FC ครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นดิ
เอานี่รถเอาอันเอาตัวไม่แต่ว่าอู้เสียดายเนาะตัวซุ่มเนาะ
มือที่ย่างไปบ้านมือที่
เฮ้ย
มือที่รักอยู่
ขึ้นไปน้ำเล็กอีกแล้วบ่
ทางพี่บ่มีบ่
เข้าไปน้ำตื้นบ่ดีบ่
ทางพี่มีบ่
มันตื่นเลย
ขึ้นแล้ว
หลายไหมขั้นปลดมึงดูเนาะแต่บ้านบ่อยหน่อย โอ้ย FC เอ้ย FC เขาปลดใจกันเด้อดิเด้อ
โอ้บ่ได้วานง่ายแท้ครับมื้อนี้
ไปกันไป FC
เขาบอกแล้วว่าสายหน่วยๆมันได้แล้ว
โอเคป่ะ
จะเปลี่ยนน้ำเนี้ย้
โอ บ่เท่เอา FC กดเอาได้ FC เด้อ
เที่ยงหัวเข้าเว้ย
โอ้ผู้ใดมาแก่นี่
มันต้องเปลี่ยน
FC ครับ
เอาไปพร้อม นั่นล่ะไอ้เปลี่ยนกัน
ว่าให้อาดวันบ่นี่
โอ้ยบ่
เรื่องใด
ว่านน้องหน่อย
FC ออกตัวแล้ว
FC
ยังสั่งส่วนหมูมาเหรียญน้ำอย่างดี
ออกตัวน้องหน่อยมันก็กันนี่บ่จังได
บ่มีแนวมาเติมบ่
น้องหน่อยมันสิบ่ได้ปลดจังซี่เด้
น้องหน่อยเร็ว
โอ้ย มีน้ำใจก็ถือลงมาหาแหน่เห็นว่า
บ่มีแนวเติมบ่
ไม่ยิงไอ้ตัวไปนะ
เปิดบ้านละ
สายไงครับตอนนี้
พูดบ่
ซื้อมุม
เอาไปก่อน
เรียกไง
มองได้ไอ้ว่าป่าเป็นอายุ
ต้องวันชุ่มกลาง
เออเอา
ที่แม่มันตาบอน
รวยสังปลดยา
กูเคยเห็นแตะกองซุ่มกูบ่ได้เคยเห็นบ้านซุ่มอยู่ เป็นตะแตกบ่เนาะเฮียกูนี่เนาะ
วีจะให้มันแข้งที่นี่ นี่แหละมันแข้งย้อน
นี่ช็อตเด็ดอยู่
นี่มันเนี่ย
เย็ดดูอะไรได้สั่งเลย
ไปเบือบอยู่กลาง
เฮ้ย FC บอกฉันว่า FC
ไม่เป็นไรปั๊บ
เอา มือนี้ก็ลงกลางน้องนะครับ ตัวซับ iPhone 13 ครับ จุ่มใต้น้ำได้ครับ
ขอยานไม่ได้จุ่มดีอยู่
บ่ได้ดิบ่ได้ดิ บ่มีเงินซื้อใหม่ดิ
ฮะ
นี่จะให้มันแช่งได้บ่จะให้มันแช่งได้บ่
อืม
แช่งปั๊บน้ำเขาปั๊บบ่ดี
เออดูซื่อๆก็ปากทั่ว
เกือบ
ไหนล่ะอีเกือบ FC กันนี่น่ะ
ครับ FC
FC เกือบ
ครับ เดี๋ยวนี้ครับ
FC เกือบ
เกือบห่อเขาอยู่
ไอ้จอบอลบ่ จอบอลบ่
บ่กันยังทั่วไปใส่
นี่ โอ้ยปลาหน่อย
โอ้ก็รอดตายแง่ทำเลยทำนั้นโอ้กูนายคนสายแง่กูได้ปะ
นี่แตกคือเก่าล่ะถ้ามันแตกอยู่
แตกซะทีโยงกันอยู่ดิ
มันบ่สางจวดจักบาทเนาะ
ตรงนี้มันเป็นตอกนี่บาที่ตรง ตองไม้อยู่นี่
อีจังสี ตัว แข้งนี้ สามคนนี่มัน หนักแต่แหกัน3 โลหรอ
หายอยู่หัน
<laughs> น้ำเขาเรียกครับผม นี่ อยู่กลางน้องครับ อันตราย ผมกับหางลอยน้ำมาใครแข็งครับ เมื่อนี้กะ มาถ่ายคลิปมื่อนี้กะ iPhone 13
นี่พี่รักกันพี่
<laughs> กี่ตัว
นี่รักใส่มือ
เอา
ลักใช้มือบ่
จะวันลงยังไงเมื่อครับ
ปะ
อย่าติงอย่าติงอุ้ยจะเห็นมันเฟียดนี่
เจ้านั่งดีๆ
นั่งนิ่งแล้วนี่
รักไหม
รักใส่มือ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าโอ้เบิดเลยนั่น
โอ้ยอย่าแข้งอย่าแข้งอย่าดิ้นอย่าดิ้น อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเห็นป่ะพุ่น บ่อนอยู่พุ่น โอ้น้ำเขาเรียดิ
ออกขวามือยังไงนี่ไอ้ที่
น้ำเขาเรียดิ
เออออกขวามือให้ยังไง
บัวแดงนี่บ่
พี่
ได้
น้ำเขาเรียอะไรวะดิน้อง เขาต้องหาหม่องพึ่งพาดิ
ปลากระพิษออกตัว
เดี๋ยว เอาบังขวามือให้ไว้นี่
นี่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  ปลาตวง
นี่เอาเลยนี่ทางกอบัวนี่
ปลาตวงจนโอ้เลิกดิเลิกดิ
เอาเลย
เอาเลย
น้ำเลิก
หันหัวเลี้ยไปพี่นั่นไปแล้วเนาะ
เอาหันไปใส่
ไปสิ
โอ้ข่อยก็ว่ามันจ่อยเบี้ยงออกใส่เนาะ
ว่าล่ะ
ไปแก่พุ่นไปแก่พุ่น
เลิกพี่ทั้งคุณอ่ะ อะไรนั่นละ
อ๋อ แห้ง ฮึด
ใครก็ยืนวางฟัง
เออ
แห12 ศอกเหลือ6 ศอกเหลือพี่น้องเอ้ย
สิลงบ่บาด
จังหวะเลย
อย่าดิ้นแม่ล่ะแป๊บโอ้ยพุ่นเอาหน้าบอก <laughs> โอ้ย
วางมาแม่
FC
จะจี้กูไป
FC เปียกกดรถได้บ่บัดนี้
เอาคือฟ้าคือบ่เอาจิ้มแมว
บ่ได้เอาออกไว้ดิมีนี่สั่ง
เป็นเรื่องฟ้า
ให้มันแห้ง
กลับบ้านในบ่นอน
โอ้กูบ่เพื่อนกูเรียนน้ำเด้อ
นี่หมวดเปียก
เอาอันเหี้ยเฮามันกว้างปานนั้นบ่
ผู้ใดสิขึ้นมามันสิตกน้ำเนาะ
ว่าจังได๋ไปยังน่ะ
รบกวนเขาเพื่อยังวะ
ไปแกงใส่ปลา
ปลาดูถูกเขาหมดปลา
ใส่ มันรั่ว8 นาทีแล้วว่ามีคนเอาปลามาจากตัวอยู่
โอ้ยเดี๋ยว
นี่มันเอาขึ้นนี่อันนี้ไง
บอกมันขอดฟังกันหน่อยไง
FC ตรงนี้ FC โอ้ตากแห้งไว้เนี่ยอู้ยหมด
โตทุบเอาท่านออกก็ไปก่อนไหม
เปียกเลยแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เอาว่าเดี๋ยวไปเป่าออก
โอ้ลูกพ่ออย่างอะไรครับพี่
ใจเย็นเอาอีกจักหน่อยก่อนแง่ก่อนบ่นี่
ทางตัว
องสางอยู่ทั้งเรือนี่
เออ
ตลกบ่
เหยียบไหวดี
ปลาอยู่บ่ตีงกัน
เวลา ทางไหนอยู่ เอา ไล่จากจอบไปก่อนเถอะ
สั่งมาเมีย
กลัว ตกน้ำเพื่อ
บักสังเฮ็ดอิหยังวะ
เอฟซีกลัว
นั่น โอ้ย
นิ่งๆดูนิ่งๆดู
บ่ต้องเฮ็ดน้องไอ้ไผ
อยู่ซื่ออยู่ซื่อ เอาส่ง
เดี๋ยว ส่งแห้งโพด
ไอ้มาส่งทัน มาจะต้องอัดไม่ได้จังหวะ
อัดแล้ว
เพื่อนมีสัตว์เด็ด
อัดแล้ว กูมาส่งทัน
ไอ้มาส่งทัน
นี่จริงดูแม่โอ้ยดีจริง
โอ้แบบซาน้ำของเนี่ยป้า
โอ้ย
ตรวจผมมาเลยตรวจเรือคุณ
น้ำไหลของหัวบึ้มๆเนาะไป จริงแห้งกับอะไร
ไปมองได้นี่
เดี๋ยวผมเอาไอ้ทางแง่นั่นเนี่ยนี่ลูกแง่กินกันนี่
ต่อไหน ต่อไหน ไปไหม
เดี๋ยวป้าเขาสโลว์อยู่มึงนี่ก่อน สาน้ำออกใส่กันเลย
โอ้มันจะเปลี่ยนมาเป็นที่
โอ้ว่าสร้างเดี๋ยว
ลูกแง่ถอดตาไหม
อย่าดิ้นป้าอย่าดิ้น
สาน้ำสาน้ำ
สาอย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่าเอาน้ำเขาเลืออะไรกว่าสาเดี๋ยว
หญิงยาวอะไรจุก
ป้าเย็บไปอีกขวานึงดู
มันจะพอดีแล้วพวกไหม
บัวมันเย็บไปอีกขวานึงพอดีเลย ตรงกลางนะ นั่นละ
นั่นถือต้นแหบักแป๊บพวกไหม
ก็อินวินนี่แหละ
บ้านนี่เลี้ยงไงบ้าน เย็บขึ้นมาเย็บขึ้นมาไปไปเอ้ยได้แล้วได้แล้วพระ ขาออกขาออกน้ำบ้านนี่ โอ้ย ปลาสาวเนี่ย
สาอยู่ จับอะไรไปนี่
ว่าน้ำหงเต็มกลางเรืออยู่นี่
ยังไม่ปิงเฉยปะ
โอ้ยเฮ็ดบาปบ่เด้อ
เขาบอกว่าไปแอบฟัง
เข้าใจว่ามันคืออย่าง
โอ้บ่สาน้ำออกซอยข่อยเว้ย
อันนี้มันคืออย่าง
ทางนี้อยู่พี่
เนี่ย เห็นสองก้อนแล้วเนี่ย ผมนะ
ก้อนหัวบัวก้อนหัวบัว
มาสางมาแม่
งานเลยล่ะ
ยังเป็นสลาเลียอีกทีนึง
เฮ้ย ป๊าดถั่ว ปลามัน
อีป่าแม่ป่าเฮาโอ้ย
เดี๋ยวแต่หยิบปลาแล้ว
ไปยังไปพุ่น
เฮ็ดจังได๋ซั่น
ยับไปซะอีกว่า
ยังไปรับพุ่น
สารเอาสารเอาแม่
ไม่สาบ่ฮอดแล้วน้ำบ่ได้ของผมเนาะน้ำอยู่นำเจ้าพุ่นเนาะเจ้าภาษาเองเนาะ
เขาสาผู้เดียว
เออ ไม่ข่อยแต่ข่อยพาเรือเมื่อยเลย
เอาขอฟังก่อนขอฟังก่อน
เขาไปยังเขาหือเรืออยู่
โอ้
โอ้ย
ไปพูดเลยไปพูดเลย
บัวลายโพด
พูดเลยเสียบพูดเลย
เต้
โอ้ น้ำมันไหลเกินไปแล้วนี่
ปลากระถาออกพี่
ผมจมเหรออีเนี้ย
ไปก่อนไปแม่บี้ไปเขาฟังอุ้ยเสย ไปเขาฟัง นี่
ไม่
ขันจวนมันยากไปเขาฟังเร็วๆเลย
เดี๋ยวบ่อยากจักเบียดเจ้าบ่าวสาวออกก่อนนะสาวออกก่อน
โอ้ย
ผมจริงไว้นั่นจริงปุ๊บมันไปเลยนี่
ไปครับผมมือนี้ FC หัวเราะครับบ่มีมาซอย FC โอ้ย สาจังไดบาทนี่
เออ
ที่เดินทางไปเนี่ย
FC มันคิดจะปลดแฮซะกู FC
สั่งเก็บหอยเก็บหอยเนาะ เอาขึ้นมาย่างกินด้วย ไม่ด้วยนี่
ไปก็ตีนกูไปละ
คุณน่ะบักกิ่งอยู่ทั้งหัวยากคุณน่ะ
โอ้ผมพันในปีเด้อ
เฮ้ยขอฟังดูน้องขอฟังดู ได้แล้วได้แล้ว
ขอไปที่ไหน
ขึ้นฟังไงเฮือสิไปเส
พุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
เกือบ เฮ้ยกับไพ่ไปตัว ไพ่ไปพอดีมันสางแหแล้วคุณฮอดคุณพอดีไป แหวงดอกนี่เข้าไปน้ำเป็นตื้นนี่ไประวังนี่ใจปะ
มันจะต่ำต่อบางนี่
ว่าต่ำ สูงมันบ่แป๊บ
โอ้ยผม คิดว่าอาจยัง
อย่าว่าขันต่ำปุ๊บนี่เลี้ยหัวเลยเด้อถ้าไทนิก
โอ้ย
ไปนี่แม่ข้างนี้นี่มันน้ำตื้น ไปค้างหัวนี่ไปค้างเสานี่ ค้างตอนี่ไปนี่มันว่าได้น้ำตื้น
แต่แฮกูได้บ้านง่ายก็ยังหนีครับผมห่างให้ไปกว่าพุ่นว่า ลงไปพูดนั้นติดสันนั้นติดสันนั่นคู่มันไปว่าได้ดิ
ได้ไปนี่แหละพอดี ลมฟังกับผม
โอ้ย
ว่าแล้ว
นายเห็นเนาะ
โอ้ปวดแล้วเลย
สามมาไวๆเนาะมันโบเสียกันคนเฮา พันไทยพันไทยบ่เสีย โอ้เอา ไอ้ป่ามาอยู่
เมาเฮียขึ้นเนี่ย
นี่เฮีย
เอาขึ้นในสร้างเรื่อง
เฮียเด้บัดนี้เฮีย
เฮียโอ้โหล้มไม่หนีละ
เฮาบ้าบ่
ล้มไม่หนีละ
โอ้ไกลไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวน้ำก่อน
ครับเอาไกลมาเฮียบ่ดีไปแล้วแต่เป็นก็อยู่พอดีครับ ครับ น้องนุ่งน้องใด